สวัสดีครับช่องทีเด็ดฟุตบอลวันนี้วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะฮะไม่พลาดทีเด็ดดีๆอยู่นี้สามารถกดติดตามกด Subscribe เข้ามาได้นะครับโอกาสชนะถึง 80-90% เลยเราจะไปที่สวีเดนฟุตบอลออสเวนคานเป็น AIK โซน่าเปิดบ้านพบคาม่าคู่นี้แข่ง 2 ทุ่มนะสนามก็อารีนาเฟรนนะครับกรรมการเป็นอดัมนะชาวสวีเดนเคยเจอกันมาแล้ว 41 เกมเสมอ 11 เจ้าบ้านชนะ 18 ทีมเยือนชนะ 12 ครับเจ้าบ้านดีกว่านิดนึงนะคาม่า 6 เกมหลังไม่แพ้ใครเลยชนะ 3 เสมอ 3 ฟอร์มดีสุดๆเลยส่วน AK โซน่าเจ้าบ้านเนี่ยช่วงหลังใน 6 เกมชนะเกมเดียวเสมอ 3 แล้วหลุดแพ้ถึง 2 เกมนะ AK โซน่าไม่ชนะมา 4 เกมล่าสุดนะคาม่าก็ไม่แพ้มา 6 เกมแล้วนะครับผลงานเมื่อเจอกันมาคู่นี้นะฮะ AK โซน่าก็ชนะ 2 ใน 6 เกมหลังเช่นเดียวคาม่าก็ชนะ 2 นะที่เหลือเสมอกันคู่นี้แม่งสูสีนะ เจ้าบ้านต่อด้วยนะต่อมันครึ่งลูกนะ ดูไปดูมาแล้วน่าลองจริงเลย <laughs> น่าลองคาม่านะตัวคีย์ของโซน่าก็เป็นนาบิลยิงไป 4 ลูกส่วนคาม่าเป็นราสเซต้านะยิงไป 3 ลูกนะฮะถือว่าตัวคีย์กันนะยิงกันไม่เยอะนะฟุตบอลสวีเดนยิงกันน้อยด้วยนะครับ ก็เอเคโซน่าดับ 4 คาม่าดับ 6 นะบอลสูสีนะเอาเจ้าบ้านก่อนแข่ง 14 ชนะ 7 เสมอ 4 แพ้ 3 เกมในบ้านถือว่าดีเลยนะโซน่าชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 1 ฮะดูคาม่าทีมเยือนกันหน่อยดับ 6 นะแข่งมา 13 เกมแข่งน้อยกว่าเกมหนึ่งนะชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 4 นะเกมนอกบ้านชนะ 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ 2 นะบอลคู่นี้เจ้าบ้านเปิดมาครึ่งลูกนะก็คิดว่า ช่วงหลังคาม่าเล่นดีนะมีโอกาสเสมอได้นะเสมอรับทรัพย์เลยลองคาม่าได้เลยครับ ส่วนคู่ที่2จะไปที่สวีเดนเนี่ยนะลีกเดิมเลยออสเวนคานเป็นโกเทนเบิร์กนะเจอมอนบี้คู่นี้แข่ง2 ทุ่มเองนะช่วงดึกๆนะก็ไม่ดึกมากหาดูหาลุ้นหาเชียร์ได้เลยนะครับสนามก็กันลาอุสเรวีนะครับเคยเจอกันมาแล้ว16 เกมเสมอ 6 เจ้าบ้านชนะ 7 ทีมเยือนชนะ 3 ฟอร์มมอมบี้ 6 เกมหลังชนะเกมเดียวนะเสมอ 3 แล้วก็แพ้ 2 ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ส่วนโกเทนเบิร์กฟอร์มถือว่าใช้ได้เลย 6 เกมหลังชนะ 4 หลุดแพ้ 2 เกมเท่านั้นนะครับ เมื่อเล่นในบ้านนะของโกเทนเบิร์กเนี่ยนะไม่แพ้นะมอนบี้มา 6 เกมล่าสุดแล้วนะเว้ยโกเทนเบิร์กแม่งน่าเชียร์นะฟอร์มช่วงหลังนะครับก็ 6 เกมหลังโกเทนเบิร์กชนะ 2 ใน 6 เกมมีเสมอ 3 แล้วก็ มอนบี้ชนะเกมเดียวเจ้าบ้านเหนือกว่านิดๆนะฮะโกเทนเบิร์กล่าสุดแพ้มา 3-0 นะแล้วก็เปิดมาชนะเดเกฟอร์สนะฮะ 2-0 ส่วนมอนบี้นี่แพ้นะ โกเทนเบิร์กเนี่ย 2-1 นะอีกทีมนึงนะแฮกเคนนะแล้วก็ชนะ โซน่ามา 1-0 โอเค ตัวคีย์เจ้าบ้านโกเทนเบิร์กเป็นเบิร์กนะมาคัดยิงไป 7 ลูกแล้ว ส่วนทีมเยือนเป็นนักเตะชาวไนจีเรียนะซีล่านะยิงไป 4 ประตู อันดับคะแนนโกเทนเบิร์กอันดับ 8 นะ แล้วก็บอนบี้อันดับ 9 อันดับคะแนนใกล้เคียงและแข่งเท่ากันด้วย 13 เกม เจ้าบ้านโกเทนเบิร์กแข่งมา 13 นะชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 5 เกมในบ้านใช้ได้เลย หลุดแพ้เกมเดียวชนะ 3 เสมอ 2 ส่วนมอนบี้นะครับ ปีนี้แข่งมา 13 เกม ชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 4 แล้วก็เกมเยือนเนี่ยก็ชนะ 2 เกมเท่านั้นนะครับ แพ้ถึง 3 แล้วก็เสมอ 1 ดูยังไงโกเทนเบิร์กน่าเชียร์กว่าเยอะนะ คู่นี้เลือกเชียร์โกเทนเบิร์กได้เลยนะฮะ ก็ฟุตบอลทีเด็ดสวีเดนวันนี้ไม่พลาด 2 คู่นะ สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอเข้ามาติดปลายนมไว้ได้เลยครับลุ้นบอลสนุกๆนะคลิกเข้ามามีหลากหลายราคามากๆไฮไลท์ฟุตบอลก็มีข่าวสารกีฬาอื่นๆ จัดเต็มไม่พลาดเลยยังไงวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านลุ้นฟุตบอลให้สนุกเฮงๆรวยวันนี้สวัสดีครับ